จะจ่ายเป็นเงินสด และโอนเข้าบัญชีโดยตรง ให้กับผู้มีสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือบัตรคนจน
และผู้พิการค่ะ
รวมแล้วก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านคนโดยประมาณ เงินจำนวนนี้
ผู้ที่ได้รับ
เนื่องจากเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีบัตรคนจนหรือบัตรคนพิการแล้วแต่กรณีเนี่ย
ดัง ค่ะดังนั้นคนที่รับเนี่ยค่ะสามารถนำไปซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะคะซื้ออะไรก็ได้ไม่จำกัด
ไม่ถูกจำกัดโดยพื้นที่
ใช่
ไม่ถูกจำกัดโดยร้านค้า
ค่ะ
แม้กระทั่งจะไปจ่ายหนี้จ่ายค่าไฟก็ได้เพราะใครจะไปรู้
ได้หมดเลยจะซื้อของจากร้านไหนก็ได้รายเล็กรายใหญ่อะไรก็ได้สินค้าอะไรก็ได้นะคะ
ซึ่งเงินจำนวนก้อนแรกที่ว่านี้สำหรับเฉพาะผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนและบัตรผู้พิการ จะเป็นการโอนเข้าบัญชีโดยตรงภายในเดือนนี้นะครับท่านผู้ชม
ภายในสิ้นเดือนกันยายนค่ะ
แล้วคาดว่าจะเป็น ยี่สิบ กันยายนเช่นด้วยซ้ำไป
ใช่
ฟังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอันนี้มาผสมกันสักนิดหนึ่ง
คุณพิชัยชุนหาวชิระค่ะบอกว่าน่าจะโอนได้หลัง ยี่สิบ กันยาเป็นต้นไป
นั่นก็คือก้อนแรก
ที่ สิบเจ็ด น่าจะน่าจะเข้าครม.นัดแรกได้ หลังจากนั้นภายในเดือนธันกันยาเนี่ยมันจะหมดงบประมาณปี หกเจ็ด ผมเชื่อว่าเงินประมาณ แสนสี่หมื่น ล้านจะถูกแจกให้พี่น้องประชาชนลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศนะครับกลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะได้ก็คือกลุ่มคนประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ล้าน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ จะได้เป็นเงินสดไปเลย หนึ่งหมื่น บาท ส่งเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ แล้วเขาก็สามารถเอาเงินนั้นไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแบบไหน เพราะนั้นวัตถุประสงค์การกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะเกิด มันเท่ากับเป็นการเพิ่มกำลังซื้อของพี่น้องประชาชน และมันจะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างน้อยสักสองรอบ